สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนิกต้องจิ๊กเงินเมีย
Long passer.
All of my wins going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me.
Early crosser.
Y'all can phase me. I'm too dope like back in the 80s. Okay, go call me and I'm gon' slide with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right. Hit up my line, we gon' turn up the night.
ขอเลยมั่งนี่
รับฟรีได้ในเกม 28 สิงหาคมนี้ที่ Battle Pass FC ออนไลน์เท่านั้น
แล้ววันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับคอนเทนต์นี้มากๆเพราะเราเชิญโรโบคอปมาร่วม
ครับ เฮ้ย นี่ก็ขยันหาแว่นมาใส่จริง
เอ้าเท่ดีอันนี้มันเท่ดี
มันเท่ดีเท่ดี
แล้วโทนเหลืองโทนส้มแบบว่าต้องคุม
เขาจะชอบเป็นพิเศษ
ถูกธรรมดา
นี่กูเห็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย
สะท้อนแว่นนะ
สะท้อนทุกอย่างอันเนี้ย
สะท้อนแว่นนะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปเล่นใน Who Am I ด้วยโอ้โห
โอ้โห
ไอ้สะท้อนทุกอย่างจริงๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเก็บของไม่ดีออกไปก่อน
สะท้อนทุกอย่าง
สะท้อนจริงเว้ย
สะท้อนทุกอย่างสะท้อนทุกอย่างสะท้อน
สะท้อนหมดเลยอะ
เนี่ยแล้ว
ทุกหมด
วางถุงยางไว้ตรงนี้
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มี
อ๋อโอเค
ทำไมกูเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย ทุกคนครับวันนี้ได้เวลาใช้เงินเพราะว่าคลิปก่อนเราบอกไว้แล้วว่าต้องมาจัดเพราะกิจกรรมนี้ดีจริงถูกไหมคานิวาวคุณคิดถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีลุ้น TOTS 24 บวก 8ก็คือเป็น
โอ้โห
TOTS
เฮ้ย
ต้องออกอ่ะมันจะโหดมากนะครับกับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับ
เออ เออ
Selectable Milestone ครับ 24 TOTS บวก 8 ครั้งแรกกับสุดยอดคลาส Team of the Season พร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสสุดยอดนักเตะแล้วตอนนี้
นี่
เอ็กโค
นี่
อ๋อโทษ
โอ้โหแล้วนี่
อยากจะให้แบบว่ามันยิ่งใหญ่ไง
ว้าว
ว้าว
เออนี่
ว้าวว้าวว้าว
ชอบไปดิเล่นมุกอ่ะสมมุตินี่นักแข่ง FC ออนไลน์น้องคนนั้นอ่ะที่ชื่อกิงกุ้งอ่ะที่ชื่อกุ้งก็ได้อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
กุ้งอ่ะที่ตัวสูงๆไหม
เออตัวเล็ก
ผมยาว
ผมสั้นเลย
ที่เขา ชอบใส่เสื้อเชิ้ต
คนละคนแล้วนั่นน่ะ
อันนี้เน้นรีบไปอยากไปเล่นมุกอื่นละเออ
เล่นผิดมุก
อันนี้อยากไปเล่นมุกอื่นแล้วไงเขาไม่ชอบแล้วไง
อ้าวนี่ครับเราเข้าหน้าเว็บนี่
ครับ
20,000 นะ
20,000 โอเค
เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันต้องลงทุนจริงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าไงลายเซ็นของ NR ไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
นะครับผม ฉันอุดหนุนเธอเธออุดหนุนฉันใช่และสองเราก็อุดหนุนกันและกัน
เธออุดหนุนฉัน อุดหนุนกันและกันแน่
อย่างเรื่องของงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปก่อนแต่คลิปนี้เนี่ยก็คือจัดเต็ม
ครับ มา
มันต้องลุยจริงๆถ้าว่านี่ฮะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็คือนอกเหนือจาก 24 TS มันมี CC
อ่าฮะ
คือถ้าออก 2 ปีนี้ของโหดมาแน่แล้วก็มีของโหดที่เราอยากได้เองคือ
ครับ
23 HW
อ๋อ
นะ Hard Worker นะครับ
นี่ของดี
นักเตะที่ทุ่มเททำงานหนัก
ถูกต้อง
กราบ
ความจริงเด็ดไม่เด็ดเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นตั๋วกับสิ่งที่กดหายไปแล้วก็คือหวดไปแล้วด้วย
เอาเล่นไปแล้ว
อืม
ใช่นะครับแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องมาหวดกันอีกหลักๆเลยนี่ถ้าเกิดสมมุติแลกครบ1ล้าน FC
อ่า
มีให้เลือกระหว่างอันนี้นะครับก็คือเป็นบวก6ถึงบวก8 3 ปี overall 110นะครับแต่กับอันนี้ที่การันตีบวก 8แต่ว่า overall อาจจะหดลงมาเป็น 106 ซึ่งถ้าเกิดถามผมก็เอาเนี่ยแหละบวก8ชัวร์ๆ
ครับ อื ม ฮะ วัดเลย
ความจริงที่เลือกเนี่ยก็เนี่ยเลือกไว้อย่างนี้นะครับก็ผิดอย่าทำตามนะฮะ
ครับ ถูกต้องเอาที่คุณชอบแล้วกัน
ใช่ใช่ที่ชอบได้เลย
ฮะ
นะครับไม่ใช่สิอันนั้น
เฮ้ยอะไรวะนะ
ฟัง
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราจะมากด10 ครั้งแล้วก็กดเดี๋ยวเวลากดเราจะลุ้นตั๋วนี้ถูกไหมแล้วก็เอาตั๋วมาแลกตรงนี้
มีตั๋ว ครับ
เลยแลกตรงนี้
ตรงนี้นะโอเคโอเค
ตรงนี้
ซึ่งเราเน้นบวก 8ถ้าถามผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเราอันไหนถูกต้องหรือว่ามูลค่าสูงแต่เรา
ได้ เออเออเออ ครับ
อืม
ชอบลุ้นบวก
ถูกต้อง
8 ใช่มันมันกว่า
อืม
เออ
นะฮะแล้วก็ผมชอบพักหลังที่กิจกรรมของ FC ออนไลน์เนี่ยเขาจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยว่าการเลือก
ฮะ
Legend ที่ไม่ใช่ Epic อ่ะ
อ่า
มันจะเพิ่มอัตราการได้รับตั๋ว2 เท่า
อ่
ถูกต้อง
เพราะก่อนหน้านี้นี่เป็นที่ถกกันมาเนิ่นนาน
า ฮะ
เออ
ว่าแม่งแบบมีผลไหมใช่ใช่อ้าวถ้างั้นกดเลยนะครับ
อันไหนดีกว่ากันใช่ใช่ ลุย
ลุยฝากโรโบคอปหวดอันนี้10 ครั้งให้ผมหน่อย
10 ครั้งนะ
10 ครั้งครับเฮีย
ใช่ครับ
หนึ่ง
ไม่ต้องนับก็ได้เพราะว่ารอบสุดท้ายมันจะกดไม่ติดเงินมันจะหมด
ใช่ มันจะหมดพอดี
ได้เลยเออพี่ลืม
บวก 8อยากให้มีบวก8เอาเห็นป่ะบนเนี่ย
ไป
อ่า
ที่มันเป็น2อันบนอ่ะซึ่งตอนนี้กดมา
อืม มีบ้างไหมอ่ะ
เงินเยอะมาก
พ่อกดแล้วพยายามกดอยู่เดี๋ยวมันก็มา
มันไม่
มึงว่า
แหละ
มาเลยเนี่ย
ขออนุญาตพี่อ้นลองได้ไหม
ได้
ขนาดวาง
ฮะ
เมื่อกี้วางแว่นอะวางแว่นคลิกเมาส์นะรู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เฮ้ยทำไมแล้วทำไมมันเห็นโลกเป็นสีฟ้า
มัน drop สีที่มันจ้าๆทำร้ายสายตาเราไง
อ๋อ
อ๋อเพราะแสงสีฟ้าน่าจะทำร้ายสายตาเราเอง
ถูกต้อง
เอ้ยไม่ธรรมดา
อ้าวไม่มีแล้วไม่ได้แล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็ไม่มีที่ต้องการเลยอ่ะ
โคตรไวเลย
แล้วก็ไม่มีที่ต้องการเลยอ่ะตายห่าแล้ว
เออ
แต่ว่า
ไม่มีแล้วไม่มีแฟนแล้วเราอะ
อุ้ย
อู้อาศัยก่อนเลยปิดไว้จะได้ไม่มีใครเห็นน้ำตา
อุ้ยดอกดอกติด
แหมแต่ว่าใส่ออฟตัสแล้วโลกมันสดใสมากกว่า
ใช่ใช่
อยากใส่บ้างจังเลย
เอ๊ะไปกันได้ไงวะ
ขออนุญาตนะ
อยากใส่บ้างจังเลยออฟตัสเนี่ย
ได้ตั๋วมา
ตั๋ว
ตั๋ว
ตั๋วอะไรนะ
เออ
764 ตั๋ว
ครับ
ดูสิอย่างน้อยขอ4ใบให้มันเกิดสงครามโอ้ยเกิน
เออ
สบาย
1 2 3 4 5ได้5ใบ 750โอ้โหเหลือ14พอดีเป๊ะแลกของรางวัลครับ
อ่า โอเค ยืนทำไมหัวขาด
ก็ยืนยันไง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
โอ้ ดีไหมได้
ดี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 
เหี้ย
มึงทำอะไรกับกูเนี่ยไอ้วาว
คุณจ้อแจ๊เลยมึงอ่ะ
นี่แล้วผมเหลือ14ผมเอากระตัง
ได้
ตังนะ
ส่วนอันซ้ายนี่พอดีผมแอบมาเล่นแล้วผมก็เลยเลือกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
แน่
ส่วนอันนี้ผมรับได้2รอบ
ครับ
มา
นะครับก็ผมเลือกไว้หมดแล้วผมก็รับ2รอบ
จัดไป
เจซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราแบ่งทีมหวดกัน
ได้เลย 2-2 เหมือนเดิม
ฮะ มันละมึงวันนี้
เลือกเอง
จารย์อ้นรู้ใช่ไหมว่าเรามีสงครามของการต้องดีดหูกัน
ปกติอยู่แล้วเพราะผมโดนบ่อย
อ๋อ
ใครดีดนะ
หลายคนเลย
อ๋อ
เขาเคยเล่นแล้วไงเขาเคยเล่นแล้วไง
ใช่เคยโดนแล้วเคยโดนแล้ว
โอเคโอเค <laughs> กูอดใจไม่ได้ที่ต้องมองตัวเองผ่านมัน
เออมันเหมือนแบบ feel เราเห็นกระจกอ่ะเดี๋ยวว่ากระจกก็เอาซะหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่ามันมีเงินเป็นแสน M เลยนะ
เยอะมาก
ใช่ เงินแบบเยอะเยอะเลยอ่ะ
เงินเดือดดุเดือดมากๆนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้เปิดทีหลัง
โอเค
ครับ
อันนี้ รวมถึงอันนี้แต่สรุปที่สุ่มๆมาเนี่ยเขาเรียกว่าไงนะไม่มีบวก8โหดๆไอแบบใบที่ได้จากการกดสุ่มอ่ะ
ใช่ไอ้10 ครั้งที่เรากดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยก็เพราะว่าดวงเราไม่ดีอย่างนี้ไงเขาถึงทิ้งเราไป
อ่ะ ไม่น่าเกี่ยวกับดวงนะ
มาเจ็บ
หรือ
ไอ้เหี้ยได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวบิวเออ
โอ้ย
หรืออาจเป็นเพ่อพื้นดวงหรือเปล่า
เดี๋ยวขอคำนวณก่อนอันนี้จากการแลกตั๋วมันจะเป็นบวก3ถึงบวก8กว้างมากอันนี้บวก5ถึงบวก8เราเน้นการเปิดบวก8นะครับอันนี้การันตีบวก8แต่จบที่23
ครับ ใช่
HW 5ถึง8ผมว่าอันนี้มี HG อันนี้มี LN งั้นใบแรกควรเปิดอันนี้ที่ใช้ตั๋วแรกอันนี้เริ่มจากคนละอันก่อน
โอเค
อ่า
เปิดก่อนทีหนึ่งจานอ้นเปิดอันนี้ยัง ไม่ประกวดนะ
อ๋อไม่นับอะไรไม่
ไม่นับไม่นับเปิด
ใช่เปิด
นับอะไร
ทิ้งมาก่อน
อันซ้ายหลายคนจะสงสัยทำไมผมให้พี่อ้นเปิดเพราะช่วงนี้ชีวิตเขาเจอเรื่องร้ายมาเยอะไงเผื่อเขาจะมา
เออ
ดวงดีตรงนี้
ดวงดีแล้วโอ้ย
จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
SW SW
อะไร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 
SW
เยอรมัน
อะไร
SW บวก8ขอบวก 8มืด
ฮุมเมล ใคร
โอ้ยโรบินคอก
ตัวตั้งเยอะแยะ
ดูตีกอล์ฟมันตีกันแน่
มันจะปั๊บปั๊บปั๊บไป
ไป ข้างหน้ามาให้
อะไรอ่ะ เออ เออ
แล้วดูนะเขาเจอเรื่องร้ายในชีวิตเขาชีวิต
เออ
อ่า
ส่วนตัวเขาแต่กูหวังว่าจะให้เขาใช้โชคดีในเรื่องของกู
เรื่องของเราเออ เออเอาสินะเอา
กี่ที
หนึ่งที
ฮะ
หนึ่งทีกี่คน
สี่คน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนโดนทุกคนจะเปิดทำบ้าอะไร
เออยังไงเนี่ย
อ๋อ
หมายถึงว่าแพ้กี่คน
สามคน สามคน
แพ้3คนอ่ะแพงสุดรอดคนละที
ผู้ชนะหนึ่งเดียว
ได้
ใช่
ใครจะเปิดคนแรก
ไอ้กุ๊ก
ผมเอง
CC ไป
ไม่มีไฟไม่มีไฟ
มี
โซบอสไลน์ SW
HB ก็ได้
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ไปได้ปะ
HB ก็ได้
เอ้ย CC เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าเอ้ย
ประดม
เดี๋ยวเงียบ
CC
โอเค
ทีบี
อันนี้ CC บวก 8 8 8ตรงกัน
ใคร
รอดละสวย
กูได้บวก8เลยเหรอ
รอ
เอาแพ้ไปก่อนเฮีย
3 ถึง
โอ้โห
8 ได้บวก 8มึงน่าจะรอดละ
เออ โอเค
ดีใจด้วย600,603 จดไว้จดไว้
603
63,000
โอ้โห
โอเคกูลืมแล้วนะครับ
ตาหนู
โอเคดูเลย
ได้
ปึ๊บไปต่อเลยครับขอโซบอสไลน์ HW 23บวก
จัดไป จัดไป
8และวิ่งมาแล้วครับกืดไฟ SW
เอ อ
SW อิตาลี
อิตาลี
ใคร
เฮ้ยฟูอิตาลี
เออ
ทีบี
ฟูอิตาลีขอบวก 8กูขอบวก8กูใช้เลยโอ้โห
บวก8 บวก8บวก 8
โอ้
ลูเปโต้ใครอะ
ลูโปโต้คาร์ลอสลูโปโต้คาร์ลอส
ฮะ ไม่ใช่
หน้าตาเขามีความหน้าในเกมเหมือนโมซาร่า
เออ
ส่วนในรูปเนี่ยมีความผสมกันระหว่าง ค
เป็นควาล่า
วารัสเคเลีย
เออ
เนเวสแล้วก็กัตตุโซ
เออเออใช่
เป็นกูแล้วทีเนี้ย
12,000
เท่าไหร่
12 13,000 12 13,000
น้อง 13,000
กูแพงกว่ามึงนะเพราะว่าของมึงเมื่อกี้มันไม่
เอางี้เรานับเองดีกว่า
โอเค
ไปเชิญครับเฮียได้
ผมก่อนเอาเลยเชิญเลยเดี๋ยวพี่ปิดไทยเอาพี่ไม่โดนอยู่ละ
โดนทิ้งไปแล้วไงไม่โดนนะ
โอ้
จนไม่เห็นกับตา
ย ตาจน
จนโต ไฟเย็นไอสัตว์วูบแรกเผลอดีใจ
ไอ้เหี้ย แต่
กูลืมไปว่าหนึ่ง
ไอดีแล้ว
เนี่ยคือไอดีกู
เออ
สองก็คือกูโดนแล้วเพราะโดน3คน มันไม่ได้หาที่โหล
เออ
กูเผลอดีใจไปแป๊บนึง
เอาเฮียเชิญครับเฮีย
อย่างนั้นกูต้องแพ่งแช่งแพ่ง
แพง
กูต้องแช่งให้มึงโดนเขาจะได้ตัวที่แพงกว่า
ถูกต้อง
สบาย
ก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
อย่างนี้
ไฟมา
โอ้200เองอ่ะ
กูอยากให้เขากลับมาทิ้งพี่อ้นอีกรอบเลยนะโกรธมากเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย
มันอะไรวะโอ้โหตัวตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห
เอ้ย
อะไรเนี่ย
ข้างล่างขาดอีกแล้วลืมอีกแล้ว
ไม่เป็นไร283พี่อ้น
ข้างล่างหายไปไหน
86เราปล่อยให้ข้างล่างมีเป็นพื้นที่สำหรับพี่อ้นไง
ข้างบนหายไปไหน ข้างๆหายไปไหนอุ้ยคนดูงงว่าทำอะไร
ปรับจออยู่ฮะโทษที
เออปรับจออยู่
แล้วคนดูถามไหมไม่ปรับตั้งแต่แรก
อ๋อมัน
ก็เพิ่งเห็น
เราไม่รู้
เพิ่งเห็นขออภัยด้วยนะครับ
เออ เออ
ซ้ายขวาอ่ะโอเคกลับมาต่อตอนก่อนคลิปเจ๊ดำเรายังทำหน้าเล็กกันเลย
อย่าไปสนใจเลย
เฉียวนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยอันไหนเจ็บกว่ากัน
ไป
จะให้ตอบเหรอจะให้ตอบเหรอ โอ้โห
ไม่โดนอ่ะ ไม่ชอบเอาใหม่เหมือนมึงดีกระดูกอ่ะ
นี่มันชอบ
เอ้า
มันไม่โดนเลยไม่ชอบ
โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้นี่มันบ้า
ไอเด็กเวน
เออ
เป็นกฎกติกาละเหลือโดนคนเดียวละ
อ่ะ ไม่ได้แล้วคราวนี้มันจะต้อง
ฮะ
ไม่ได้ละ
แบ่งทีมหลังจากนี้มันเหลือแต่ใบละ2ไง
แต่งทีมนะ
อ๋อโอเคโอเค
หลังจากนี้เป็นใบละ2ควรจะเปิดใบนี้ใบแรกเพราะว่ามันมีถึง LN และ HG
จัดไปฮะ
โอเค
แบ่งทีมมันก่อน
โอน้อยออกโอน้อย้ออก
ได ออกเรียบร้อ
ย
ออกไปก่อนออกไป
ย
ัง
ดูด้วย
อ๋อโทษ
โอน้อย
เปิดแว่นก่อน
เอาแว่นออกมาดีกว่าน้อยออกน้อยออก
ไม่ความเป็นจริงไอ้กุ๊กเมื่อกี้มึงต้องเหมือนอย่างเงี้ยมึงออกไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเค
โอ้น้อยออกนี่
โอเคโอเค
อ่า
บอสคู่ผม
กุ๊กบอส
โอเค
ส่วนกูชื่อทีมเบาหวานที่ถูกทิ้ง
อุ้ย
โอ้โห
ตอนนี้กูกับเขาใครควรกังวลกว่ากัน
เรา
ก่อนจะอุ้ยเนี่ย
เราคุณกังวล
อย่างน้อยเขาไปหาใหม่ได้เราต้องมารักษา
เออ เออดิ
เขาไปหาใหม่กูต้องไปหาหมอ มาใครก่อนใครก่อนไอ้เหี้ยกูไปขยายเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวจอเบี้ยวอีกเหี้ยทีนี้
อ่ะ ให้บอลเลือก
ใครก่อนบอส
พี่ก่อน
ได้เอาเลยพี่ของเรา
จริงป่ะ
ใบนี้ใช่
จริง
สบายสบาย
TOTS ขอ
ถ้ามึง
บวกแปด
TOTS
ไป
บวกแปด
ไฟสวย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ SG ป่ะ
ไปกองหลัง
หรือ CC วะ CC
ดีซี
บวกแปด
มาปัง
บวกแปดปูโยโอ้ยแต่โอเคสามแต่เหี้ยแต่อยากโดนว่ะพี่เพราะว่า
อ่ะ เอา
มันจะได้แพงกว่านี้ไง
ก็นั่นน่ะดิ
ID ส่วนตัว
ก็นั่นน่ะดิโอ้โหเสียดายว่ะ
เฮ้ยเรา จะบอกว่าเราได้แต่กองหลังนะเนี่ยตอนนี้
ใช่ CB บานเลยตอนเนี้ย
บานเลยเนี่ย
ซีบีบานเลยเหรอ
โอ้บานเลย
บานเลยบานเลย
โอ้โหแสดงว่ารถน้ำแหละก็เลยแบบ
เหนื่อย ก็ไหมน้อง
พี่ก่อนเลย
อ๋อได้จัดไปน้อง
373 หมื่น
373โอเค73 73 หมื่น
300,000 เท่าไหร่นะ
โอ้ 373 หมื่น
300,000 373ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ปลากูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เปิดเลย
พูดไปก่อนพูดก่อน
CC
พูดก่อน
24 TS เฮ้ยเฮ้ย
อู้
เฮ้ย
LN
เอาเอ็นเอา
โอ
ไอ้เหี้ยเฮ้
เอ็น
้
ยกองหน้าโปรตุเกส
พี่โดเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่โดตำแหน่งเนี้ยแต่ว่าโอ้โห
โอ้
แม่งไม่แปด
เจ็ด
โอ้ตีบวกเลย
ฮะ
ตีบวกเลย
คนอย่างมึงเนี่ยคนอย่างมึงเนี่ย
มึงมีเสี้ยนมาจากไหนเนี่ย
นิดเดียว
โอ้โห
เชี่ยเมื่อกี้ของพี่เท่าไหร่นะลืมละ
พูด
ของเขา30,000
มึงอะโดนสามสื่อสามสื่น
สาม
สามเดือน
สามสิบ
30,000หน้ามึงตี
อ๋อ สามตื่นสามตื่น
แต่ละมือแต่ละเด อันนี้โดนคนละ4
ไม่โดน
ทีถูกไหม
คนละที
ไม่เรายังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่ยังไม่ได้ตกลงทีกันเลย
ก็นี่ก็ยังไม่ได้ตกลงก็คนละทีไง
ไม่ดิ
ไม่จังดิ
มาตรฐานกลางคือ4 ทีไงถ้าเกิดไม่ได้ตกลงอ่ะ
ถูก
คนละที
ใครออกกฎกูไม่รู้แต่เขาใช้กฎนี้กันเอาคนละทีก็ได้นี่กูหยวนนะ
โยนไปก่อน
เดี๋ยวถือเดี๋ยวถือให้
เย็นๆก็ได้
นั่นเงิน
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
อ๋อเฮ้ยผมถนัดเหลี่ยมนี้ปุ๊บจะเข้าเลยไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอ้โหไม่ยังไม่ได้ถือเลย
เอาถือถือให้หน่อย เอา
โอ้ ตายแล้ว
กูต้องมารู้สึกผิดกับเขาด้วยเนี่ย อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เจ็บกันนะมันโดนถัก
เอานะเทคสอง โอ้โห
เฮ้ยตบมือทำไมล่ะเออนี่ตบมือ
ดังมากเลย ไอ้นี่มันชอบ
โอ้โหไอ้วาว
ไอ้เหี้ยมึงตบมือเล่นไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ ยเจ็บแทนเลยอ่ะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันดังเลย
เนี่ยฟังนะอ่ะดูนะ กระเสียงเมื่อกี้ไม่ต่างกันเลยนะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
เหมือนเมื่อกี้หนักกว่าด้วยเหมือนเมื่อกี้หนักกว่าด้วย
เนี่ยเมื่อกี้นะ ไม่ต่างกันเลยนะ
มึงเจ็บไหมกูถามจริง
ไม่เจ็บ แต่แดงละตอนนี้
อะไรของมันวะน่ะ
โคตรโหดเลย เอาใบต่อมาเนี่ยควรจะเป็นใบนี้ที่มันมี
โอเค
HG เฮ้ยแต่อันนี้มี24 TS เอาอันนี้ก่อนการันตีบวก 8
ได้ โอเคครับ
หนึ่งทีนะ
แบ่งทีม อันนี้กี่ทีตกลงกัน2
แบ่งทีมมา
ทีไหม
สองที
สองที
คนละ2 ทีนะ
ได้
แบ่งทีมเดี๋ยวให้คนดูเห็นก่อนการแบ่งทีมของเราหน่อยเฮ้ยอ้า
อ๋อ โอเคนี่กุ๊ก
ได้เลย
ว
นี่กุ๊ก
บาย
อันนี้ชื่อทีมอะไรมีไหม
ชื่อทีมอะไร
ล้อเลียนคนถูกทิ้ง
ล้อเลียนกับคนถูกทิ้ง
อ๋อไอ้นี่ตัวล้อเลียน
ล้อเลียนคนถูกทิ้ง
มึงนี่มาทุก5 นาที10 นาทีเลย
ใครก่อนรอบนี้
ไปเราเรียนเราก่อนมา
ได้
เราเรียน
ไป
บวก8ขอ S ต้อง HW
ใช่
อันนี้ต้อง HW เลย
แพงๆมา
บึ้ม
ปึ๊บสวย
สเปน
หลังอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
คาเลสไม่ใช่ว่ะผมไม่ใช่ว่ะเฮ้ยโอ้โหกาเตน่าเห็นมันเกสนเนมันเกนะอันมันเนมันเกมันเนนะอันมันเนมันเกมันเนนะเฮ มากาเลนาครับ
เท่าไหร่นะ
140,000
146
146
ไอ้เหี้ยกองหลังกูล้นหมดแล้วมั้งคือถ้า HW แล้วออกธงฮังการีนี่คือแบบ
โอ้จบเลย
กินเลยนะ
มีแค่คนเดียวที่จะออกมาได้เลย
นั่นก็คือ
พ่อกูเอง
โอ้ยแกจะเดินออกมาเลย
กูตกใจเลยนะเดินออกมาเป็นพ่อกูอะ
ไม่มี
คุกเลย
ได้เฮียได้ครับป๋า ฮังการี
ใช่เปล่า
HW และธงไทยมีโอกาสเป็นพ่อกูเพราะเขาก็เป็นตัวแบบทำงานหนักอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
HW บอล
นี่
กองหน้า
ใคร
กลางเฮ้ยดี
บูโน่เหรอ
กองกลางปีนี้ดีมากกองกลางมาโอ้โห ไผ่เนาะ
มึงไปอยู่บาเลนเซียซะแล้วอ่ะ
อันเดรอัลเมดา
อัลเมดา
เพราะ hard worker เนี่ยมันส่วนอย่างลิเวอร์พูลตัวลิเวอร์พูลกองกลางจะแบบดีๆเยอะเลย
ครับ
เอนโดแมคคาลิสเตอร์โซบอสไลน์ เพราะว่าส่วนมากกองกลางเป็นตำแหน่งที่ต้องทำงานหนัก
ใช่
ใช่
แต่บอลเสร็จก็ไปทำงานเซเว่นจบปุ๊บตอนเช้าพับถุงกล้วยแขกช่วย
เฮ้ย
สองกะ
หมายถึงในสนามสิ
สองกะนี่มีกะเช้ากับ
กะ บ่าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ่าย
กะ
บ่าย
ไม่กล้าเล่น
คนละ2ทีนะครับ
สองที
เล่นมา3ทีมึงยังไม่หยุดโดนอีกเหรอเนี่ย มึงขยันเว้ย
เจ็บเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่อ้น
ได้สองทีนะ
สองทีเลยเหรอ
เฉียวๆว่ะ
อันนี้เริ่มเป็นละ
แน่นๆเลยกระดูก
เหมือนมึงดีดเข้าคอตัวเองด้วย
ตอนนี้กูเริ่มเจ็บพอๆกับไอ้วาวแล้วนะ
เจ็บตัวอะไรเจ็บตังค์เนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ไอ้ตัวมันไม่มาเลยอ่ะ
CB มาพี่
มามีลุ้น24 TS
ฮะ
นะครับ
ครับ
แบ่งทีม
ต้องใครจับจออะไรไหม
นะ
จอเราเมื่อกี้นี่เป็นไง
เปลี่ยนแล้ว
โอเค
โอเค
กี่ทีตกลงกัน
2ที
โอเค
เหมือนเดิม
น้อยอ๋อ
เรียบร้อย
โอ้เอาแล้ว
กุ๊กอ้น
เบาหวานที่ถูกทิ้ง
โอเค
กลับมาเป็นคู่เดิม
อะไรนิดก่อนเลย
เฮ้ยมาเอาหลังมั่งพี่อ้นก่อนเมื่อกี้ใช่ไหมยึดเดี๋ยวหมายถึงว่าตั้งใจฟังนะ
ใจไม่อยู่เนื้อตัวเลยเนี่ย
ใจ
อยู่ไหนวะ
ใจอยู่เขา
คือเราพี่อ้นอะเริ่มก่อนมา
อ๋อโอเค มึงทำอะไรกับกูเนี่ยมึงอยู่ตรงเนี้ยหลายรอบแล้วไอ้วาวมึงทำอะไรเนี่ย
กดแล้ว จะงงจะแงง
เฮ้ย
NW
โอเค
ขอบวก8อังกฤษ
ใครโอ้ยทีวีแล้วเหรอ
ขอบวก8
เฮ้
อ่า
เป็นหมี
ไม่นี่อะไรมันดูไปกลางปีกตอนเลย
เป็นหมีเด็กเขีย
84
84 84
84,600 ล้าน
เออ
กูติดมันมาละถ้าเราบวก8เราเรียบร้อย
จัดไป
ชนะนะ
แน่ๆใช่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
สบายสบาย
ขอ24 TS บวก8ได้ไหมตัวไหนก็ได้อะ
เอาจัดไปดิ
เอาไปเอาไปพี่
จัดไปดิ
24 TS บวก8 มา
จัดไปดิ
เฮ้ยโอ้ยเย้ยบวก5แล้วปีอ่อนสุด คือได้ตัว
ร้อยฟักซี่
ไอ้การ์ดอันนี้เนี่ยที่เราเปิดเนี่ยก็คือบวก5ถึงบวก 8คลาสมี24
เออ
TS CC SW และ SG
อืม
เราได้ต่ำที่สุดใน2หัวข้อ
นี่มือกูเป็นอะไรเนี่ยฮะโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำบุญอะไรให้
ไป
โอ้ย มึงแง้มใส่กูทำไมเนี่ย
พี่อ้นเราไอ้นี่กันพี่อ้นง้างไว้นิกปึ๊กกูถอดแว่นทำไม
ใช่ถอดแว่นทำไม ง้างหัว
ไม่ใช่คือนิกดิดปึ๊บเราสลับไง1 2 3 4 รัวเลย
ได้ได้ได้
เออเอา
รัวเลยโอ
ได้
ผมเนี่ย
เคมาใครก่อนใครก่อน
มา
คือมึงทำพี่นิกเดี๋ยวกูทำพี่
นี่ก่อนนี่ก่อน
โอเคเอานะ
ได้
รอนะ
มา
กู ดีดแม่งทีนึง
รีบอ่ะดีเข้าคอเลยเขาดิพี่นิก
เออ
มึงรอดได้บอส
ไม่เหมือนกูดูมาเนี่ยก็โดนทุกตาเลยป่ะ
ใช่
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะตอนนี้ตาสุดท้ายเปิดโอกาสให้พี่อ้นเลือกคู่เลย
โอเคอยากเลือกใคร
ไอ้กุ๊ก
โอเคพี่
โอเคแล้วก็เลือกได้แค่ตรงนี้แหละ
ใช่คู่ชีวิตเลือกไม่ได้
โอ้ย
แต่ละมื้อแต่ละเด๋
แต่ละมือแต่ละเด
บาดจิตบาดใจกันเหลือเกิน
ใบนี้สำคัญสุดเลยครับออก24 TS
ผมขอก่อนแล้วกันนะงั้นอ่ะผมให้พี่ปิดสวยๆกุ๊กอ้นกุ๊กอ้น
ก้นอุก ก้นอุก
ก้นอุก
ก้นอุก
ชื่อทีมดอทจันดีกว่า
ฮะ
ชื่อทีมกดดอทจัน
กดดอกจัน
ไป
ไป
บึ้ม24 TS
มา
ขอ1 ใบวะ
24 TS
คุณว่า
เฮ้ย NW คากาลิ
อุ้ย
สเปน
สเปนกองหลังไหมแบ็ก
เดบี้
โอ้โห
ซ้าย
กองหลังอยู่ดีอ่ะ
มิเกลกูเตเลสแน่เลย
ฟานกาโซ
โอ้ยบวกแปด
ยังไงก็รอด
สบายแล้ว
ไม่มึงฟังนะเราเปิดมาล้านล้านมันควรจะออกรอบก่อนเนี่ยเราเติมแค่10,000เดียว
เออ
องลีอย่างเงี้ย
ล้านล้านมันออกมา 2ใบจนถึงตอนนี้ยังไม่ออกสักใบเลย
ใช่ ยังไม่ ผมเช็คจากดวงวันนี้ไง
อ๋อ โอ้โห922
ไปผมขอพี่แพงของผมแล้วกัน
คาราวานปิดงาน
24
24 TS ขอ 24 TS 1ใบจะไปดิ 24 TS 1ใบ
TS ไปดู
เมื่อกี้ตอนมันกดพี่จับไหล่มันไว้
จับทำไมอ่ะ
เสริมดวงเหรอ
ใช่เสริมดวง
24 TS 1ใบ
24 24 TS เอ้ย
โอ้ย CC โอเคฝรั่งเศสกองหน้าโอ้โห
ฝรั่งเศส โอ้โห
โอ้โหประตู
สวยแล้ว เท่าไหร่
โอ้ย
ชนะ
จะชนะแบบ
แต่มันเจ๊งอ่ะ
กูคือคนที่ไม่มีความสุขที่สุด
ใช่
อันนี้ผมดีดให้พี่อ่ะ3 ที
ดีใคร
เรามา
เหรอ
ได้
สามโอเคสลับไหมสลับกันปลา
ไม่หมายถึงว่าพี่ดีด3 ทีผมดีดทีนึง
อืม
รวมเป็น4พอดี
ทำไมมันถึงไม่เป็น50 50ฮะ
เราเล่น50 50
เออ
โอเคโอเค
ขอดีทีหนึ่งได้ไหม
50มึงเดทกูทีหนึ่งอ้าวได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ใช่
ทำไปทำไม
อยู่ดีก็ยอมมัน
เดี๋ยวที่มายังไม่จ่อเลยจ่อแล้วเหรอ
แต่แล้ว
เอาเลยเหรอ
หันหน่อย
แรงๆได้ไหม
แล้วแต่ นับถือกูเป็นพี่ไหมล่ะ
อย่าถามคำถามนี่เลย เดี๋ยวคำตอบมันจะบาดใจเรา
เดี๋ยวผมเหมาเลยสองทีรวด
อุ้ย
แผ่น
อุ้ยเจ็บเองด้วย
เหี้ยเจ็บ
น่าเสียเลย โอ้ยแน่ดูทีแรกอีก เอาพี่ยังขาดทีนึงไม่เหรอ
เอาให้ดีดเองไง
อ๋อให้ดีดเอง
ทำ
ไม้จ่อไม้จ่อมา
คนอื่นทำเจ็บพอแล้ว
คนอื่นทำเจ็บมาพอแล้ว ไอ้เด็กเหี้ย
แม่งเอ้ยหนึ่งสองสาม
โอ้ย
แดงไปหมดแล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้ กูเศร้าสุดแล้วตรงนี้
ไม่ได้เลยดีเลย
ย ก็คงจะประมาณนี้แหละ
ครับ
เอาเสียงเบาเลย
ไม่ไต้งอยไม่ไต้งอย
Energy Energy
Energy Energy
Energy บวกดูเซดีกว่า
บวกอยู่
เดี๋ยวเอาอีกแล้วเอา
คือไอ้บวกนะกูตีให้มึงได้เลย สัตว์119หาจากไหน stat เนี่ย เออ
มึงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อไว้ไอ้วัตถุดิบมึงอะ
กูปั้นทีมกูอยู่เนี่ย เออ อ้าว ก็นี่ฮะ กิจกรรมนี้ใครสนใจก็ไปหวดกันได้นะถึง 15 กันยานะ
ใช่
Selectable Milestone 24 TOTS บวก8นะครับ The Selectable Milestone
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นภาษาอังกฤษหน่อย
Selectable Milestone is 24 TOTO
TOTO อะไรอ่ะ TOTO คืออะไร
TOTO บวก8
ฮะ
บวก8
บวก8บวก8
โอเค ครั้งแรกกับสุดยอดคลาส Team of the Season
First time
เฮ้ย
First time in the best of class team of the season
เย้
เฮ้ยโอ้โห พร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสสุดยอดนักเตะแล้วตอนนี้
อย่าเพิ่งอุร้อนนำดิขออีกทีภาษาไทยขออีกที
พร้อมให้ทุกคน
พร้อมพร้อมใช่ไหม
ใช่
Ready everybody
Everybody
ทุกคน พร้อมทุกคนได้สัมผัสสุดยอดนักเตะแล้วตอนนี้
ได้สัมผัสin the first touch
มันอยู่ตรงไหน
สัมผัสสัมผัส
เกี่ยวอะไรวะ
สัมผัส
ฉะนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาร่วมเล่นด้วยหัวจิตหัวใจที่โอบอ้อมไปด้วยความอารีและความสนุกสนาน
ยาวไปอ่ะ มันยาวไปอ่ะ
ตอบครับ ครับ
อ่ะดังนั้นช่วยปิดเป็นภาษาอังกฤษเท่าไหร่คลิปนี้
Finish Goodbye.
เออ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรอย่างเงี้ยเออ
And the right bottom
นี่
right bottom
เอ้ย
and กดกระดิ่ง and subscribe
bell ไง bell ไงกระดิ่ง bell
Bell
เอออย่างงูงูงูนี่ภาษาอังกฤษอะไร
งู snake
อ๋องูหางกระดิ่ง
snake snake หางมันคืออะไรวะ
tail tail
อ๋อ snake tail bell
งูหางกระดิ่ง
ยิงยิง
เอ้ยแล้วงูจงอางเนี่ย
โอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ
เพื่อนถามมึงเห็นกูเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิ
เจอฝรั่งวิ่งหนีเนี่ยคนนี้
กูวิ่งใส่เลยกูพูดอย่างนี้แหละ
วิ่งใส่ซะเนี่ย
ฝรั่งวิ่งหนี Hello my friend nice to meet you
โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับอย่าลืมเล่นกิจกรรมกันได้นะฮะ
อย่า
ฝากติดตามพี่อ้นด้วยนะครับผมแฟนผีไร้ขน
ครับผม คนไร้แฟน
จนมาเห็นกับตา
เห็นกับตาจนพระใจมันเจ็
จนพระใจมันเจ็
บ
บ
อุ้ย
อ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
ครับ
ข้างหลังเรื่องขี้เกียจ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ขอสายให้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เห็ดอย่างอยู่
เห็นอย่างเยอะ
มึงกวนตีนกูบอ แล้วกูมักมึงตี
เสียงอยู่ไหนเสียง โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ไฮ
ไม่ให้
เนาะ
หวงซะแล้ว
ไม่ได้ขอ
อ๋อ
เดี๋ยวกูให้เขาแค่ที่จะบอกว่าไม่เอา
ไม่ให้ สรุปไม่ได้ให้
ไม่ให้เยอะ
สรุปใครให้ไม่ให้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้โอ้ย
ไอ้เย้ยมาถึงจุดนี้ได้ไงไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Long passer.
Look, all of my wins going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me.
Early crosser.
Y'all can phase me. I'm too good like back in the 80s. Okay, go call me and I'm gon' slide with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right. Hit up my line, we gon' turn up the night.
ก่อนเลยมั่งนี่
รับฟรีได้ในเกม 28 สิงหาคมนี้ที่ Battle Pass FC ออนไลน์เท่านั้น